ได้แล้วขอหนุ่มอ่ะขอหนุ่ม
แม็กซี่ครับได้แล้วลูก โดมิน โดมินได้แล้ว
ป้าขอตั้งสดๆนะจ๊ะประเดี๋ยว
จะไม่มีแต่ลูก นั่นนั่น น้อง
อยู่ไหนอ่ะ
ลงมา มากิน กินหมดแล้วเนี่ย พ่อ เขาถ่ายใหม่เห็นหนูไม่เอา เริ่มใหม่
ของแม็กซี่ใครกินของแม็กซี่ตรงไหน
นี่มาไม่กินแล้วเนี่ย
มามีมาของแม็กซี่
มาไม่กินด้วยได้ไหมคะ
ครับ
ไม่กิน
มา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 
มาของมันมีอยู่ไหน
มาแล้วมา
มด มด
มด
ใช่ เออมด
อืม
โอ้ยแม็กซี่มาแล้วแม็กซี่กินอะไร มาแล้ว
หนูลงวิดีโอมาเป็นอาทิตย์ไม่มีใครซื้อเลยนะไม่มีออเดอร์เลยเป็นอาทิตย์อะ ถ้าหนูไม่ได้ลงมานานทีนี้พอหนูมาลงหนึ่งอาทิตย์ใหม่ใช่ไหมออเดอร์เริ่มวิ่ง ต้องลงทุกวัน
กินกับตา
ว้าย เสียงอะไรเนี่ย มามา มามา มามามา ร้อน
เพิ่งออกกำลังกายไปเมื่อกี้กินโรตีรู้สึกแย่เลยอะเหนื่อย
โรตีอร่อย
เมื่อกี้สิบห้านาทีเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่กินกล้วยด้วยเหรอ
ไม่ได้เหนื่อยหรอกเมื่อยขามากกว่า
เอาเมียกินกล้วย
อืม
ไม่มีกล้วยเมีย
พ่อพาหลานไป เอฟ บี ที ไม่ได้เหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เอฟ พี ที
ใช่ไหมให้ตาพาไปเนี่ย
เอฟ พี ที ไหน
เอฟ บี ที อ่ะที่เป็นเล่นที่กระโดด
อ๋อเป็นนี่ที่ไปกับอาโดย
อืม
เด็ดดี
แต่ที่ที่ไปกับอังโคกับฮารี่กับเมียแล้วไม่ที่ตายอยู่
ไม่ไม่ตาย
ไม่เมื่อกี้อังโคทำมาที่นกปลาตาย
ไม่ใช่ใส่นี่เอ็มเห็นเอ็มนักมวยใช่ไหมมันจะมีไอ้ที่นวมอ่ะนวมใส่หัว
เออ
แล้วก็วิ่งมาเล่นน่ารักมากเลยใส่ นี่ดีไอ้ลูกบอลใหญ่โยคะใหญ่ๆโยนใส่แม็กซี่ทิ่มเลย ดีนะใส่หมวกนั้นไว้หนูถ่ายคลิปไม่ทัน เกือบร้องอะ
เปล่าเปล่าเปล่า
ร้อนมาก
เปล่าเปล่า
เป่ามา เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
อืม
อะไรนะ โอ้ระวังลูกแก้วแตก ไปนัด จุ๊บจุ๊บมาเอ้าจุ๊บยาย
โอ้มันที่ไปแล้ว
เอออาจจะจุ๊บมามีด้วยได้ไหมอาจจะจุ๊บมามีด้วยได้ไหม
จะแมวจะไหม
โอ้ให้ยายเบิ้ลให้ยายเบิ้ลก่อนเหรออ๋อเอาเอาอีกเอาเอา ยายยาย
เยเวอร์
มามี มามี มามี
โอ้ยนอน
มัม
อันนี้ตาฉีกให้
แม็กซี่ไหนเรียกแม็กซี่
อืม
ไปที่ไหน
มีอาอยู่ไหนเรียกมีอา มีอา
อันนี้ไม่ร้อน
ครับ
ไม่นอน
มีอา เยเกอร์ เยเกอร์เออ เออ
ไม่ตัวเองอะนะ
เรียกตัวเองเชียร์ตัวเอง
Where are you?
เหมือนหลงตัวเอง
อืม
Where are you?
I see.
หาแม็กซี่
ได้
Where are you?
ทำไหม
เมีย ก็เมียดี อืม
อันนี้เขาคงเว้นไปอีกสักพักเลยใช่ไหมเพราะเขาจะเริ่มทำต่อไป
อืมให้มันแห้งก่อน
ไม่แห้งอ่ะเดี๋ยวเขาก็ ไปสั่งฝั่งนู้นเอาน้ำใส่แล้วนะ
หมายถึงรถพับได้แล้วแต่
มันจะเป็นคนละนี่
ฝั่งฝั่งนู้นน้ำใส่แล้วนะ
ว่าอะไรยังไม่แห้งข้างในอ่ะเหรอ
น้ำเข้ามิเตอร์แล้วอะฝั่งเรายังไม่เข้า
อ๋อไม่ไม่แล้ว
ไม่หรอก มันเขาน่าจะ น่าจะเป็นคนละหน่วยงานหรือเปล่าที่จะต้องมาทำต่อ
อืม
ไม่
บี ที เอฟบีที
คนละแผนกอะ
เป็นไปได้เป็นไปได้เขาจ้าง
ไม่ฝั่งนู้นเขาใส่แล้วอ่ะ
ตาอย่าไป เอฟบีที
ถ้ามันอยู่มันอยู่ที่การ
ไม่
ของ
บริหารงบประมาณเนาะ
ไปลูกไม่ไปไปโลตัส
คิด
เอออย่าไป
อืมไม่ไปไอ้พี่เทม
ที่มีบ้านบ้านบอล
เออมันมันแพง
อืมอยู่โลตัสบ้านบอลอยู่โลตัส
มันที่จะไปอ่ะ
บ้านพ่อ
มันแพงลูก
บ้านบอลเท่าไหร่
มันอยู่สูง
อืมมันอยู่สูงด้วยแพงด้วย expensive
ตรงอยู่ใกล้ตรงนี้ นั่นน้ำปันคือใหญ่
อืมบ้านบอลคือใหญ่
ที่ที่ หน้านี่คือมีโลโก้ใหญ่ใหญ่บิ๊กต้องให้ทำลูกบอลใหญ่
ไม่งั้นไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ
ไม่ กำลัง กำลังหนูจะต้องอาบน้ำก่อน เพราะว่าหนูเพิ่งออกกำลังกายเสร็จ
เมื่อกี้ที่อ่านน้ำ
ว่าไง จะไปด้วย
แม็กซี่มากินเร็วๆ
จะไปโลตัสใช่ไหมล่ะ
อืม
อยากพาลูกไปเล่นบ้านบอลนะ
โอเค บานาน่า
เร็วๆ
บานาน่า เนี่ยนะ เอาเนี่ยไป ด้วยนะ ไอ้เมีย โอเค ไปออกไปเนี่ย เนี่ยของเมียหนูไหน เนี่ย เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เมียใส่ละ ไอ้ที่เมีย ดู ไม่ได้มันก็เฟก ไอ้ที่จะมาทำไมเมียเลยเมียเมียเอาไหน มันว่าเนี่ยมันมีอะไร sorry เนี่ยนะกับใหญ่ๆ ได้เนี่ยนะที่ ที่ชมพูเนี่ยนะ ที่ชมพูที่พูไหน ที่ชมพูไปไหน เนี่ยนะที่ชมพูไหน อะไรอยากที่บัวอยากที่บัว อยากที่บัว อยากที่บัวไหน อยากที่บัวไหน เป็นอะไร
ไปหาดูหลังบ้านลูกไป
ไหน
ไปดูข้างหลังบ้านมีไหม
ไม่มี ไม่มีแล้วเหรอย่า ตรงไหน
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้เอาเอา Happy birthday Happy birthday Why this? Come here. No. Come here.